สวัสดีพี่น้องเมืองไทย สวัสดีพี่น้องเมืองนา สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ชายพนมกะคึดฮอดคึดถึงคือเก่า คือเก่า มื้อนี้พามาเบิ่งเรือสำเภาใหญ่พี่น้อง มีใบพัด ใบต้านลมครับ เป็นสั้นๆ ไป อยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนเดิม เอเชียทิคเนาะ พี่น้องหลายคนอาจจะรู้จักละ พี่น้องหลายคนอาจจะบ่ทันรู้จัก ไผบ่ทันเคยเห็นเรือแบบนี้ก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง มีโอกาสก็เลยถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่า คือเก่าพี่น้อง เรือใหญ่ เอเชียทิค น่าจะเป็นมีอาหอกอาหารเนาะ การกิน ใหญ่แฮงอีหลีพี่น้องเรือ พระพุ้นก็จะเป็นเรือแล่นนะครับ เรือแล่น ชายพนมก็บ่มีเวลาหลาย แต่ว่าจะถ่ายไว้ก็สิไปส่งของอีก มันยาก เหลืออีกสองสามหม่องบ่ทันแล้ว พี่น้องเอ้ย ฝนก็สิตก อ่ะ เบิ่งไปพี่น้องเอ้ย ถ่ายเบิ่งก็เบิ่งไป ซอยกันเบิ่ง <coughs> ขอสงบปากสงบคำก่อนเด้อจักคราว อ่ะ เบิ่งอย่างเดียว นี่จะเป็นเอเชียทิกเนาะพี่น้องเนาะ จะมีชิงช้าสวอกสวรรค์พุ้น ไผว่างก็มาขึ้นเอาเด้อ ชิงช้าสวรรค์ <coughs> ชายพนมก็สิถ่ายคลิปประมาณ 8 นาทีแหละ ถ่ายบ่โดนดอก เมื่อยมือ เอา ใส่ไม้กันสั่นละบาดนี่ มีไม้กันสั่น เอเชียทิก โกดัง 1 โกดัง 2 โกดัง 3 โกดัง 4 โกดัง 5 โกดัง 6 โกดัง 7 มีเบิดทุกโกดัง ตอนนี้บ่ทันมีคนเด้ ตอนแลงๆ คนหลาย ย่างเหยียบตีนกัน เบิ่งเรืออย่างเดียว